สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปพลีชีพนะครับ วันนี้เราจะมาลอง Unstake N F T ดูนะครับ ผมมีกุ้งอยู่ตัวหนึ่ง ผมจะลอง Unstake ให้ดูนะครับ ซึ่งเราซื้อมาได้ประมาณ สิบสอง วันนะครับ ดูว่าหลังจาก Unstake แล้วเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากใช้เงินซื้อไป หนึ่งร้อย บี ยู เอส ดี นะครับ วิธีทำก็คือเราก็ไปที่ My Account นะครับ แล้วก็กดที่ตัวรูปรูปกุ้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับ นี่ครับ มันจะมีปุ่ม Unstake อยู่นะครับ พอเรากดไปเนี่ย เขาก็จะให้มี warning ขึ้นมานะครับว่าหลังจากที่คุณ Unstake แล้วเนี่ย N F T เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่สามารถจะ stake ต่อได้ แล้วก็เอาไปขายต่อก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะไม่มีดอกเบี้ยทบต้นให้เหมือนปกตินะครับ แล้วก็จะไม่มีคอมมิชชั่น ไม่มีโบนัสอะไรต่อไปนะครับ หลังจาก Unstake นะครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า Unstake เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าคุณต้องการจะมาใช้งาน Metfi อีกรอบหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องเหมือนกับว่าทำใหม่เลยนะครับ ต้องเปิด Account ใหม่แล้วก็เริ่มจากศูนย์เลยอะครับ เหมือนเราเริ่มเริ่มต้นใหม่ๆเลยนะครับ แต่อันนี้ผมจะลองทำให้ดูว่าเวลาเรา Unstake แล้วเนี่ย มันจะได้อะไรออกมา และจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ มากดคำว่า proceed นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยจะสูญเสียอะไรทุกอย่างเลยนะ คุณ คุณกด ถ้าคุณกดอ่ะ เราลองกดดูนะครับ เขาก็บอกว่า Unstake เนี่ยจะใช้เวลา เจ็ด วันนะครับ ที่จะสามารถเคลมไอตัว Unstake เอ็ม เอฟ ไอ ออกมาได้นะครับ แล้วก็เราจะต้องจ่ายค่า Unstake เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของโทเก้นที่เรามีอยู่นะครับ สมมุติว่าเรามีร้อยเราเราก็จะต้องเสียไป สิบ นะครับ เพื่อเพื่อเป็นค่าค่าฟรีของเขานะครับ โอเค เสร็จแล้ว เราก็มา proceed นะครับ นี่ครับ เขาถามสองรอบแล้วนะครับ พยายามเรากดเลยนะครับ โอ้ อันนี้มาถามรอบที่สามเองนะครับ เขาบอกว่าถ้าคลิก confirm แล้วเนี่ย คุณจะต้อง คุณจะเริ่มการ unstake เนี่ย เวลาเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ต้อง อ่ามีเวลา สาม วันนะครับ ที่จะบอกเขาว่าเคลมหรือไม่เคลมนะครับ ถ้าเกิดเราเราไม่เคลมเนี่ย ไอ้โทเก้นของเราเนี่ยก็จะกลับไป stake เหมือนเดิมนะครับ คือเหมือนกับว่าเราเราไม่ได้กด unstake นะครับ เพราะฉะนั้นมีเวลา สาม วันนะครับ ที่จะกดเคลมหรือว่าไม่เคลมนะครับ โอเค อันนี้เรา confirm ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ สาม สาม วันเราเข้ามาดูอีกสักรอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วจะเดี๋ยวทำคลิปต่อไปให้ดูนะครับ ค่าแก๊สก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง บี เอ็น บี นะครับ โอเค ผมกด confirm นะครับ เดี๋ยวซิจะสำเร็จไหมครับ โอเค transaction complete นะครับ มันก็จะขึ้นคำคำว่าให้ cancel ได้นะครับ ภายใน เจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะจะเป็นยังไงนะครับ รอ เจ็ด วัน น่าจะรอ เจ็ด วันแล้วมาดูนะครับ แล้วอาจจะให้เวลา สาม วันในการกด confirm ว่าเราจะ unstake จริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มาต่อคลิปหน้านะครับ ตอนที่เขาให้เราสามารถ confirm รับเงินได้นะครับ สวัสดีโอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ เจ็ด วันตามที่กำหนดแล้วนะครับ เราลองมาดูว่าเราจะ unstake กันได้ไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ สาม ขีด เสร็จแล้วเลือกที่รูปน้องกุ้งนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่า current token value ตอนนี้คือ สิบเอ็ด นะครับ ดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็กด unstake นะครับ เหลือเวลาอีก ห้าสิบ วินะครับ เรารอเวลานะ โอเค ครบแล้วนะครับ เขาบอกว่ามีเวลาให้ สอง วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมง ก็คือประมาณ สาม วันนะครับ ที่เราจะเคลมได้นะครับ ถ้าเกิดครบ สาม วันเราไม่มากด confirm นะครับ มันก็จะกลับเข้าไป stake เอ่อ กลับเข้าไปอยู่ใน Metric เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังพอมีเวลาให้ให้คิดนะครับ หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนใจตอนนี้แล้วเราก็มากดคำว่า cancel unstaking นะครับ โอเค นี่เราจะกด confirm แล้วนะครับ ดูนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ อ๋อ ต้องมีค่าแก๊สด้วยนะครับ กด confirm ไปเลยนะครับโอ้รอนานเหมือนกันนะครับ โอเค transaction complete นะครับ โอ้อันนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ เหมือนเป็น Account ใหม่ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะสมัครใหม่นี่คือเราต้องไปต่อท้ายเลยนะครับ เราลองกลับไปดูว่า เราจะมีเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ ครับ เราก็จะ unstake ออกมาเป็นเหรียญ เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ นี่ครับ อยู่ท้ายสุดนะครับ เราก็จะแลกเป็นเหรียญ เอ็ม เอฟ ไอ ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหก นะครับ ก็จะเป็นเงินประมาณ สิบ ดอลลาร์นะครับ สิบจุดศูนย์เจ็ด นะครับ จากครั้งแรกที่เราเห็นว่ามันยอดมันคือประมาณ สิบเอ็ด เหรียญใช่ไหมครับ หัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเหลือสัก เก้า เก้า ปลายๆนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ราคาเหรียญมันสูงขึ้นนะครับ จากตอนแรกที่เราเอาไป stake เนี่ย เหรียญมันราคาประมาณ ห้าพัน ยู เอส ดี นะครับ ตอนนี้เหรียญมันขึ้นมาประมาณ ห้าพันสามร้อย แล้วนะครับ มันก็เลยได้ประมาณ สิบ สิบจุดศูนย์เจ็ด นะครับ หลังจากเราได้ เอ็ม เอฟ ไอ เสร็จแล้วนี่เนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการแปลงเป็น บี ยู เอส ดี เราก็ทำตามปกติเลยนะครับ ก็คือเข้าไปในตัวของ MetaMask นะครับ มันจะมีให้ swap อยู่นะครับ เราก็ลอง swap ดูนะครับ ผม use เป็น Max เลยนะครับ แล้วก็เลือกโทเค็นเป็น บี ยู เอส ดี นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ลองให้เขาโค้ดดูนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะแจ้งราคามาพร้อมกับค่าแก๊สนะครับ นี่ครับ มันจะเหลือแค่ประมาณ เก้าจุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็จะมีค่าแก๊สประมาณ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ถ้าเราพอใจในราคานี้เราก็กด เราก็ swipe to swap เลยนะครับ ก็คือเราสามารถ swap ตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ